สวัสดีครับ ทุกคนผมบ่าวอุดรคนผือครับผม วันนี้ผมก็สิพาเบิ่งกัน แรงงานไทยครับเก็บบักเขือเทศในอิสราเอลครับผมเก็บบักเขือเทศหน้าหนาวครับพี่น้อง ยามมื้อเช้านี่ อากาศ ทั้งหนาวทั้งเย็นครับผม เขาเจ้าพากันเก็บบักเขือนี่ก็มือแข็ง หนาวสั่นไปพร้อมหมดแล้วครับพี่น้อง เพราะว่าเก็บบักเขือเทศหน้าหนาวครับ เก็บบักเขือเทศหน้าหนาวนี่มันจะลำบากแน่เด้อครับพี่น้องผม เพราะว่ายามมื้อเช้ามันสิหนาวคักครับ หนาวคักทั้งเย็นครับผม ลมก็พัดพร้อมครับพี่น้อง แต่ว่าบักเขือเทศอยู่อั่น อยู่คำผาเนตรนี่ มันสิมีดินทรายนะครับผมเพราะว่าลมทรายครับ ลมทรายพัด มาทรายติดนำลูกบักเขือล่ะครับผม หน่วยบักเขือเทศมันก็สิบ่งามปานใดครับพี่น้อง แต่ว่าบักเขือเทศมันก็สุกหลายอยู่ครับเบิ่งโลดครับผม นะครับบักเขือเทศครับ ถูกยาเร่งครับผมเร่งสุกครับ ถ้าบ่ฉีดยาเร่งสุกนี่บักเขือเทศหน้าหนาวนี่มันจะบ่ค่อยสุกครับพี่น้อง เถ้าแก่ก็เลยได้ฉีดยาเร่งสุกเอาครับผม มันก็เลยสุกหลายครับ มันก็เลย มีบักเขือเทศขายให้ลูกค้าครับผม ถ้าบ่ฉีดยาเร่งสุกนี่ บักสิบ่มีบักเขือขายครับผมบักเขือเทศก็จะบ่สุกครับพี่น้อง เพราะว่ามันบ่ค่อยถูกแสงแดดปานใดครับ หน้าหนาวครับผม ก็เลยได้ฉีดยาเร่งสุกเอาครับ เด้อครับพี่น้องเบิ่งเขาเจ้ามาเก็บบักเขือหน้าหนาวครับเป็นไงครับน่ะเก็บบักเขือหน้าหนาวอ่ะ
โอ้หนาวแรงครับ
<laughs>
มือแข็งหมดแหม
มือแข็งไปเล่นว่ะ เบิ่งหน่วยบักเขือเลยพี่น้องมีแต่ดินทราย
มันเป็นผาเน็ตเด้มันบ่แม่นคำผายางนะ
เออ เวลาสแลดเนี่ยโอ้สแลดยากเลยนะ
คืนฝนก็ตกครับ
เช็ดลงไป
คืนฝนตก
ได้เก็บเทละหน่วยไปเลย
ฝนตกแล้ว
เศษเทละหน่วยเนาะ
ปัญหาเกิดเด้อครับบัดนี้เคลียร์
อืมปัญหาเกิดสแลดเทละหน่วย
มันแต่ มื้อวานก็ลมทราย
เออ
ลมทรายมาฝนมาตกใส่อีกคืน
แบบนี้เขาหน้าหนาวเต็มตัวแล้วบ่เนี่ย เห็นไหมพี่น้อง
สิบสามองศาครับมื้อนี้
โอ้หนาวคักเนาะ
จักหน่อยจักหน่อยดังไฟผิง
หนาววะ บ่หนาววะ
หนาวครับหนาวหนาว
เห็นไหมครับพี่น้อง
บ่บ่หนาวปานใดดอกแต่บ่ได้อาบน้ำมื้อเช้า
นี่ครับพี่น้องพากันมาเก็บบักเขือครับผม เก็บบักเขือเทศอยู่อิสราเอลครับ เก็บบักเขือเทศหน้าหนาวครับพี่น้อง บักเขือแต่ละหน่วยมีแต่ดินทรายครับเพราะว่าเป็นคำพาณิชย์ครับผม เวลาไปสแลดนี่โอ้สแลดยากเลยครับผม
เช็ดลงไปมัน
นี่ครับหัวหน้าขึ้นกันเลย มาไหมครับนี่ครับ ไอ้ได้หัวหน้า
โอ้สู้ตายครับสู้ตาย
เป็นแต่ไหวบ่หน้าหนาวแล้ว
หนาวก็หนาว หนาวก็สู้เก้าเลยครับผมเลยมาเลย
ได้อวดเอาไว้ก็แล้วติ
อืม เสือครับหวานๆ
เออได้เงินเดือนหลายปานใดบอกคนพี่น้องเขาแน่หน่อย
อืม โอ้เงินเดือนก็พอใช้แล้วครับหักค่ากินค่าอยู่ก็พอส่งอยู่ครับห้าหมื่นหกหมื่น
เออ เออโอ้เป็นตะไม้ดอกว่าท่าน
มาหลายๆเด้อครับ
ไอ้ไม้อิสราเอลเลยเด้
ช่วยกัน
นะครับ แรงงานไทยครับผมเก็บบักเขียหน้าหนาวครับผม หนาวทั้งหนาวทั้งเย็นเลยพี่น้องเป็นไงเขาหน้าหนาววะน่ะ
หนาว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 
โอ้ลำบากเนาะเก็บบักเขียหน้าหนาวเนาะ
ทั้งฝุ่นทั้งหยังฝนฝนตกออก
นี่แหละครับปลูกพันธุ์ ยุบปลูกยุบผ้าอย่างคือมีแต่ดินทรายนะ พาเนตบ่
ตอนนี้
พาเนตไผ่เขียวพี่น้อง เวลาลมทรายมามันเลยเข้าได้ครับ มึงรถครับหน่วยบักเขีย โอ้หนาวคักเนาะแต่สั้นเนาะ
บอกเลยปากแหลออนซ่อนละ
ปากแหล่ไว้ต้นแล้ววะ ทั้งหนาวทั้งเย็นนะวะหน้าหนาวลำบากแห้งวะ
ลำบากแห้ง มันก็หด
เออหน้าหนาวเนี่ยลำบากแห้งพี่น้องเอ้ยอิสราเอล ใครจะหน้าฮ้อนเนาะหน้าฮ้อนก็ว่าฮ้อนอีกแล้วนะ ฮ้อนคักแล้วดิ
หนาวคัก
โอ้ จากปีจากปีแล้วขนาดเด้อสี่ปีแล้ว
สี่ปีแล้ว
โอ้ สี่ปีก็จะครบแถกก็ต้นน่ะ เห็นไหนเนาะบัดละไว้เก็บบักเขียหน้าหนาวนะ
หนาวหนาวหนาวครับหนาว
หนาวบ่
แอร์มันก็เย็นนั่นแหละ
เย็นไม่คักเลยบ่ เนี่ยครับบัดละไว้เงี้ยครับผม
อะไรไง
พาเก็บบักเขียหน้าหนาวครับพี่น้อง
แจ๋ว
เนี่ยครับบักเขียหน้าหนาวคำพาณิชย์ มีแต่ขี้ดิน
คุณหลาย
นี่ครับผมบ้าวสกล คนสว่างวะน่ะ
นี่สกลนะ
นี่แม่นี่ก็บ้าวสกลกันแม่นเด้อ
สกลกันครับนั่นก็สกลนะห
โอ้สักล
วโจกไว้นะครับนะ
โอ้หัวโจกไงวะโอ้สกลมาหลายคนนะครับพี่น้องอุสราอิสราเอลเนี่ย
หัวเรือหัวเรือ
หัวเรือไอ้น่ะ
มาเลี้ยววะ
หัวเรือเนี่ย
โอ้มีแต่คนสกลนะ
เรือสกลนี่
สกลแต่คนมาอยู่เนี่ยป้าดประมาณสามสี่มา
สี่คน
โอ้สกลมาอิสราเอลหลายครับพี่น้อง นี่แหละครับพาเก็บบักเขียหน้าหนาวมันสั้นพ่อเหมือนแต่ละคน
อยู่บ้านไม่มีแนวเฮ็ดก็มาพี่แหละ
นะครับผม
อยู่บ้านมันก็ได้อยู่เงิน
นะ
แต่ว่ามันได้พอใส่นี่แหละ
บอกแล้วอยู่อิสราเอลเนี่ยบ่นะได้หลายมันในอิสราเอลนะบอก
เออ
เอฟซี
บ้านก็ได้เดือนละแสน
เขาเนี่ยนะ
สิเหลียวได้พอส่งอยู่ครับ
สองแสน
บ่
นี่มายังไกลแล้ว
ส่งบ้านเดือนจากเมื่อเดือนแล้วเดือนแล้วส่งหลายเดือนหลายเดือนได้แล้วนะ
เดือนใด
เดือนบางอย่างนะ
ส่งห้าหมื่น
ป้าด
ห้าหมื่นบาท ส่งหกพันหกพันเช็คกินสิได้ห้าหมื่น
เออหกพันเช็คได้ห้าหมื่น
เรทมันลง
โอ้ถือว่าโอเคอยู่สอง
แปดจุดแปดเนาะค่อยโอนไปตอนน่ะ
บ่
อืม
เจ็ดจุดเจ็ด
แปดจุด
เดี๋ยวนี้มันเก้ากว่าแล้วมั้งเดี๋ยวนี้
เก้าจุดสอง
เสียงหยังวะ
โมเมนต์หรอกโตมาเถอะ ต่อไปเดือนหน้าหีได้สิบพอดีละ พากันเก็บบักเขียหน้าหนาวโอ้ลำบากหลายครับพี่น้อง เบิ่งรถครับผม เก็บพร้อมสั้นไปพร้อมแต่ละคน เป็นไงบัลละไปเก็บบักเขียหน้าหนาวนะ
เดี๋ยวไม่หูมาข้างหลังกูนะ เพิ่งเนี่ยแหละ
นั่นนะครับ โอ้ยังสั้นเลย
เสือก็คิดเป็น
บักเขียหน้าหนาวก็สุกดีแล้วครับพี่น้อง คือยาเร่งครับผมยาเร่งสุกครับซีดเข้าไปครับผม ผมว่าสามมื้อนี่โอ้สุกยังคักเลย เพิ่งรถครับ แต่ละแสงแต่ละต้นครับผม หน้าหนาวนี่บักเขือบ่ค่อยสุกปานใดหรอกครับแต่ว่าเจอยาฉีดเร่งสุกครับผม เจอยาเร่งสุกฉีดเร่งเข้าไปมันสุกครับเบิ่งแล้วครับ แต่ละต้นแต่ละต้นครับผมแดงนี่คือเต็มต้นเลยครับ นะครับ ส่วนมากนี่บักเขือหน้าหนาวมันบ่บ่ค่อยสุกปานใดครับเพราะว่ามันบ่ถูกแสงแดดครับผมแต่ว่าเฒ่าแก่ผมเขาเจ้าฉีดยาเร่งสุกเอา ถูกยาเร่งสุกเอามันเลยสุกหลายครับ มันก็เลยทันขายส่งตลาดครับผม ด้วยครับพี่น้อง เห็นด้วยครับพี่น้องมะเขือเทศที่เก็บแล้วแล้วครับผม นะครับ มันที่มีแต่ดินทรายแนงหน่อยครับผมเพราะว่ามันมันเป็นค้ำผ่าเนตรครับผมค้ำผ่าเขียว ลมพัดมาก็ที่ทรายก็ที่เขาได้ครับพี่น้อง นะครับ เก็บหางได้ซ้ำนี่แหละครับผม แต่ว่าเขาเฒ่าแก่เขาเจ้าก็ให้เก็บเบิดสวนแหละครับพี่น้องนะครับ มะเขือก็ถึกทรายแน่ถึกน้ำแน่ครับ ร่องหนึ่งก็ได้ประมาณสองบล็อกกันแล้วครับผม นะครับแต่ละร่องครับ นะครับที่เก็บแล้วแล้วมันก็จะบ่มีหน่วยสุกครับผม นี่ครับก็จังที่มาฉีดยาเร่งสุกใหม่ครับพี่น้อง ฉีดยาเร่งสุกใหม่ก็อีกประมาณสองมื้อมันก็สิสุก ก็สิได้เก็บขายให้เก่าแล้วครับผม นะครับ มื้อนี้เฒ่าแก่ก็เอาหลายเลทอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้ก็อีกประมาณจะเก็บขายประมาณจากสิบเลทแล้วครับผม เก็บบักเขือสวนนี้มันสิบ่งามปานใดครับเพราะว่ามันมีดินทรายผสมน้ำครับผม ถือน้ำหน่วยบักเขือครับ เพราะว่ามันบ่แม่นค้ำผายางครับผม ถ้าค้ำผายางนี่มันสิ เวลาฝนตกนี่น้ำสิบ่ถืกครับผม แล้วก็ทรายก็สิบ่เข้าครับมันก็หน่วยบักเขือมันก็สิงามแหน่ครับผม นะครับไผมาเฮ็ดงานประเทศอิสราเอลก็เบิ่งโลดครับผมถ้ามาตกถูกสวนมะเขือเทศครับพี่น้อง ถ้ามาตกถึงสวนมะเขือเทศก็สิก็สิได้เฮ็ดแบบซี้แหละครับผม นี่ครับค้ำผาเนตรครับผม บ้านเราเอิ้นค้ำผาเขียวแหล้วครับ ฝนตกใส่ก็เปียกครับผมลมทรายพัดมาก็เข้าได้ครับก็ถูกตามหน่วยบักเขือแหละครับผม นะครับผม นี่เขาเจ้าก็พากันพักกินข้าวเช้าครับพี่น้อง กินข้าวเช้ามาก็ได้เฮ็ดงานต่อแล้วครับผมเก็บบักเขือ ต่อคือเก่าแหละครับ จั่งใดก็ นะครับผมพากันกินข้าวอิ่มแล้วครับโอ้วางไหนเขานะ เฮ็ดงานต่อบ่เนี่ย
หนาวหนาวหนาว
โอ้หนาวคักวะ
หนาวให้เขามาอยู่ง่ายเหมือนว่าแหละครับ
นั่นนะครับพากันกินข้าวอิ่มแล้วพากันล้างเข้ามาแล้วครับพี่น้องนะ จักหน่อยก็เฮ็ดงานต่อแล้วครับผม จังใดก็ฝากกดติดตามช่อง บ่าวอุดรคนผือด้วยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ
สัมภาษณ์สัมภาษณ์จ้าต้อยนั่นน่ะ
ขอบคุณครับ นะครับผม
สัมภาษณ์จ้าเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีจ้า
จ้าจ้า
เออ
ตะกี้เราเป็นตำรวจอยู่แถวดินแดง
ว่าแถวดินแดงว่ะ
อ่า
ก็ได้เห็นงานเกษตรว่ะ
โบกรถ โบกรถต่ำกันเขาไล่ออก
ตำรวจจราจร ว่าเป็นตำรวจจราจร
<laughs> ว่าตำรวจจราจรว่ะ
ไปป้อลงเบียดไปโบกรถต่ำกันเลยมาสมัครงาน
โอ้ <laughs> เลยได้มาอิสราเอลเลย
อิสราเอล
จังไหนกะ ขอไปเหตุการณ์ให้งานก็ตอนกันครับพี่น้อง ขอบคุณครับ